อื้อหือ ควันเลยเนาะ
ควันฉุยๆเลย เครื่องมันอะ เป็นไง
เผ็ดว่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เส้นมาม่ามาเลนะคะเขาบอกเผ็ดที่สุดในโลกนะคะเส้นดำๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้เราใส่เครื่องปรุงไปแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะเนี่ยควันฉุยๆร้อนๆเลยเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเผ็ดอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะคะนี่ห่อหนึ่งอะค่ะ จะเป็นออกมาในรูปแบบหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม อันนี้เขาจะบรรจุมาห้าห่อนะคะ เราซื้อมาในตุ๊กๆนะคะ นี่ เห็นไหม
อืม
ห้าห่อข้างในก็จะเป็น ห่อใหญ่อะเหมือนบิ๊กแพ็คบ้านเราอะค่ะ นี่อย่างเงี้ยยี่ห้อนี้เลย5ห่อ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่ามันจะเผ็ดอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ ลุย วันนี้เรามีไข่ต้มมาแก้เผ็ดนะคะ แล้วก็มีฮอทดอกหนังกรอบ ลุยเลยฮะ
อื้อหือ ควันเลยเนาะ
ควันฉุยๆเลย บับเขาให้
นี่ครับ
เส้นดำๆนะคะ แต่ตอนที่เราต้มออกมามันออกเทาๆนะแต่พอใส่เครื่องแล้วมันก็เลยออกดำๆหน่อย
อืม
หอมดีเหมือนกันนะ เครื่องมันอะ เป็นไง
เผ็ดว่ะ
ลองก่อน ไม่เท่าไหร่ ได้อยู่ ได้อยู่แต่
เผ็ดอยู่คนเดียวก็กูนะ
เอาเรื่องอยู่เด้อ อุ้ย
เผ็ดจัดมันจะสะอึกอะ
โอ้ มาม่ามาเลยนะฮะ
ไส้กรอกครับ
เอาเรื่องอยู่เด้อ
เผ็ดมากอะ ต้องกินไส้กรอกด้วยงั้นไม่ไหวเผ็ดเกิน
แต่รสชาติก็อร่อยอยู่นะ
ได้ หาตัวช่วยแล้ว ไข่ต้มนะไม่ไหว
อร่อย
อร่อยแต่เผ็ด
เริ่มสะอึกแล้ว
เผ็ด โอ้ยเผ็ด
ไข่ต้ม เอาเรื่องกันนะ
เผ็ด ไข่ต้มครับ
ยังไม่หายร้อน
โอ้โหเก่งกินได้ไงวะเผ็ดนะเนี่ย
ดำๆจะไม่กล้าไปเลยฮะเราชอบของดำอยู่แล้วนะฮะเห็นไหมใส่เสื้อสีจะไม่กล้ามาด้วย เข้ากันเข้ากัน
โอ้ย เผ็ด
อร่อย
อืมอร่อยแต่เผ็ดไง
เดี๋ยวที่เหลือนี่จะเก็บไว้กินต่อเนาะ
อืมเดี๋ยวกินต่อ
ตอนนี้หักยกก่อน เผ็ดมากจริงเพื่อน
ใช่ครับ
ถ้าใครชอบความเผ็ดร้อนนะคะ เผ็ดแบบสะใจเลยอะมาม่ามาเลยเผ็ดที่สุดในโลกแต่นี่ถามว่าเผ็ดที่สุดในโลกไหม สำหรับเรา ก็เผ็ดแหละในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับว่าแบบเผ็ดมากเหมือนของเซเว่นนะ
เผ็ดมาก
มันเผ็ดคนละแบบ
อืมใช่
แต่ก็อร่อยคนละแบบเหมือนกัน
ใช่
ใช่เพื่อนๆอย่าลืมไปลองหามา ตำมาทำกินกันดูนะ
ครับ
อร่อยเลยแหละ
อืม
ถ้าใครชอบความเผ็ดนะคะซื้อมาลองกันได้
ใช่ครับ
มาม่าเส้นดำ
อืม
มาม่ามาเล สำหรับใครชอบคลิปแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอลาไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บายครับ
รักนะ จุ๊บ
จู
บาย อร่อยมาก
เผ็ดด้วย